แทนความรู้สึกดีๆใช้น้ำ เทลงดินเหมือนเราน้ำใจเนี่ย เทลงไปให้เทพยดาอารักษ์นำส่งต่อบุญกุศลไปถึง บุพการีชน บรรพบุรุษ เจ้าที่เจ้าทางเพราะเราเชื่อว่าในดิน มีภูมิเทวดาดีต้นโคนต้นไม้มีรุกขเทวดา ในอากาศมีอากาสเทวดา ในแม่น้ำลำคลอง มีหมดแหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาแม้แต่ตัวชีวิต ของเราเอง ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปขอให้ลูกหลานทุกคน ยก ขึ้นมา อธิษฐาน อธิษฐาน นั่นแหละยกขึ้นมาตั้งตัวตรงๆวางไว้กลางอก อธิษฐานถึงบรรพบุรุษบุพการีชนผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายเราจะส่ง แรงอธิษฐานของเราผ่านน้ำลงดินและให้ภูมิเทวดานำส่งบุญกุศลนี้ เอาละยกเอามือขวาจับ เต้าที่อยู่ตั้งอยู่ตรงกลาง จับขึ้นมา แล้วก็เวลาหลวงปู่ กล่าวคำว่ายะถาให้เทลงนะเทลงค่อยๆเทลงจนกระทั่งหมด ยะถาวาริวหาปุรา ปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเพปเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัต ตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิส จังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏ ติอายุวันโนสุขัง ภาลัง เอาละเทให้หมดเลย
ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมา ทินาโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัสสัพพหุภา ภูวิชา วิชิตขลัง